สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพมก็มาในลุคของสาวผมยาวตรง ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นผมแท้นะคะ แล้วเดี๋ยวแพมจะเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองด้วยการใส่วิกผมไหมทรงหน้าหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยว่าเราจะใช้เวลาในการ เอ่อ เปลี่ยนทรงผมเพื่อออกงานในคืนนี้ให้ทันนะคะ อ่า ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ตอนนี้แพมใส่ไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแพมจะใส่อีกทรงหนึ่งซึ่งเป็นผมดัดทรงหน้าหวานนะคะ สวยๆไปพร้อมกันเนาะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมัดผมนะคะ มัดผมข้างหลัง เราจะไปสองงานนะคะ วันนี้เราก็เลยต้องเปลี่ยนทรงผมนะคะ สำหรับสาวๆที่อยากเปลี่ยนลุคแบบง่ายๆ ดูตามแพมเลยนะ อ่า เมื่อกี้แพมเปลี่ยนผมยาวออกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแพมจะใส่ผมดัดทรงหน้าหวานนะคะ นี่ หยิบวิกขึ้นมาเลยนะคะ มีตัวเสียบแบบนี้นะ แล้วก็มีกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้าง เราเปิดไว้เลยนะคะ เปิดกิ๊บไว้เลย ใส่ตามแพมเลยนะคะ เราไปสองงานเราก็จะต้องมีวิกสองทรงเนาะ อ่ะ เมื่อกี้ไปในลุคของสาวผมยาวตรงแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็จะเป็นสาวหน้าหวานๆ แบบผมดัดฟาร่าฟาร่าเล็กน้อยนะคะ สวยๆ เก็บผมด้านหลังเข้าเลย วันหนึ่งเราจะเปลี่ยนบุคลิกกี่ครั้งก็ได้นะคะ แล้วถ้าเรามีงานนะคะ เห็นไหมหน้าแพมก็เปลี่ยนไปเลยเห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาหยิบผมข้างหน้าขึ้นเพื่อเก็บความเนียนนะคะ สาวๆ อันนี้เป็นวิกผมไหมนะคะ สวยพอๆกับวิกผมแท้นะ ถ้าใครที่ชอบผมยาวตรงแนะนำว่ามีผมแท้ติดบ้านไว้หนึ่งอันนะคะ และถ้าใครที่ชอบผมไหม ใส่เก๋ๆมีทรงเรียบร้อยออกงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้เป็นทรงหน้าหวานเนาะ เดี๋ยวแพมขอเก็บผมข้างหน้าให้เนียนนิดนึงนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ สังเกตว่าเมื่อกี้แพมทำแบบแป๊บเดียวเองนะคะ ถอดผมตรงออกแล้วก็มาใส่วิกผมทรงหน้าหวานที่เป็นสไตล์ผมดัดแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวๆ เห็นไหม เราพร้อมที่จะออกงานงานที่สองแล้วนะ เราก็หา แอคเซสซอรี่น่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ มาประดับตรงหัวไม่ให้มันว่างเกินไปเนาะ อ่า เราใส่เข้าไปสองอันเลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย